And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get
โอ้เย่สวัสดีครับ ผม LenKung Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอน hack server Minecraft 0.14.1 นะฮะ โอเค ส่วนมากใช้ได้กับเซิร์ฟพวก Ripboat Skywars แต่ถ้าเป็น Survival อ่ะ มันจะไม่ได้นะ ส่วนมากก็พวก Skywars Speed อะไรเงี้ยโอเคอ่านน่าจะอ่านถูกนะผมอ่านไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ ออกกลางๆนะฮะ ส่วนมากจะเข้า Apple Craft ไม่ได้ มันไม่รับรองนะฮะ ผมจะสอนไปสักเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็นะฮะ ถ้าคุณเผลอไปกดเข้า Apple Craft แล้วไปเข้าเซิร์ฟอื่นมันจะเข้าไม่ได้นะฮะ ผมจะทดลองกับเซิร์ฟไหนดีเอาเซิร์ฟคนน้อยๆหน่อยแล้วกันทำไมคนเยอะ เอาเซิร์ฟอันนี้แล้วกันถ้ามันขึ้นอย่างนี้แค่กดเข้าไปแค่ครั้งเดียวนะฮะ ถ้ามันขึ้นมาหลาย ๆ ครั้งก็แปลว่ามันใช้ไม่ได้ต้องออกเข้าใหม่นะ วิธีการแก้บั๊กก็คือออกแล้วเข้าใหม่นะฮะ โอเค จะมาสอนกันก่อนเลย จะมาสอน mod PE เมนูนะ มันจะเอ็กซเรย์ได้ เดินบนน้ำ เปลี่ยนเป็น Creative หรือ Survival ก็ได้ Make Food Item อะไร อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะ อันนี้ก็ต้องใส่ ID อะไรไปฮะ อาจจะค้างๆฮะ ค้างก็อาจจะหลุดเลย มันจะหยุดทำงานอย่างเงี้ยแหละฮะ เข้าใจนะ แล้วเข้าใหม่นะ รอแป๊บนึงฮะ ต้องรอให้ อ๋อ มันจะขึ้นเว็บเงี้ยนะฮะ ต้องกดออกหาเซิร์ฟที่คนน้อยๆที่สุดอะพยายามอย่าให้แอดมินเห็นอะเดินที่ที่ลับตาที่สุด ให้มันเด้งแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าเด้งหลายครั้ง โอ้ พูดอะไรเนี่ย ถ้าเด้งหลายครั้งมันจะ อันนี้มันจะใช้ไม่ได้นะ เข้าไปที่ที่ลับตา มองไม่เห็น ไปรูปปั้นดีกว่า รูปปั้นจะไม่ค่อยมีคน ถ้ามีก็ชิบหายเลยเดี๋ยวไปที่ลับตาหน่อย ตรงนี้แล้วกัน mod PE เมนู สามารถเปลี่ยนเป็น KT ได้ แล้วก็ทำอะไรได้เยอะ แล้วก็ถ้าคุณกดออกให้กดข้างบนนะ ถ้าคุณกดออกข้างล่างมันจะหลุดเลยนะฮะ นี่ ส่วน teleport นี่ก็คงรู้ นี่ก็ยา ส่วนถ้าจะเสก item อ่ะ พอเสกแล้วมันจะหายนะ นี่คือ speed ไม่ใช่ยาเร่งความเร็วนะ มันก็จะคือเร่ง speed เกมนะ แต่ผมจะไม่เปิดนะ ไม่ค่อยดี time นี่ก็ยังใช้ไม่ได้ โอเค ส่วนวิธีการลงนะ ก็ ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ โอ๊ะทำไมมึงไม่หายวะ What the fuck What the fuck เกมค้างฮะ ออกเข้าใหม่ โอเค รอก่อนนะ กดเข้าไปรอก่อน รอให้ตัวหนังสือมันขึ้นสีฟ้านะฮะ ดูแบตดิ มันเก็บไว้เล่นอีก อ้าว ขึ้นละ เพื่อป้องกันการแหลก เข้ากดที่ประแจ กดไปที่อันที่สองนะ นี่ กดเข้าไป ขอลบก่อนนะฮะ กดไปที่ import แล้วก็อันแรกนะฮะ ส่วนมากมันจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดใช่ปะ นี่มันจะชื่อว่าอันนี้นะ ที่มันจะ hack .js อยู่ข้างหลังอะ กดเข้าไปเลย แค่นี้แหละ ก็แป๊บหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็กดออก แล้วก็กดออกไปเลยนะฮะ แค่นี้แหละฮะ ก็จะขึ้นแล้วนะ ก็ใครที่ทำไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วนะ ดูคลิปหลายๆรอบเอานะฮะ ก็ดูให้มันจบก่อนแล้ว ถ้าไม่เข้าใจก็ลองดูใหม่นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยนะครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ เย้